สวัสดีค่ะ พีพีค่ะ วันนี้นะคะพีพีก็มีสินค้าดีๆ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักกันค่ะ กันแน่นตัวนี้นะคะ ไฟโตวี่ดีท็อก ดูกันเลยใกล้ๆ ไฟโตวี่ดีท็อกตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ผิวพรรณสดใส ลดน้ำหนัก กระชับสัดส่วน ล้างพิษออกจากร่างกาย ขับถ่ายง่าย ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ป้องกันมะเร็งลำไส้ และสำหรับใครนะคะที่อยากหุ่นสวย สุขภาพดีอย่างพีพีอย่างนี้นะคะ โทรมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ไปละ